สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาชมพระนาคปกที่วัดเหนือนะคะ ภายนอกก็จะดูสวยมาก เดี๋ยวแม่อ้อยจะพาไปชมข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีพระพุทธรูปแล้วก็พระแก้วมรกตนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดินเข้ามาเรื่อยๆ รอบๆทางด้านซ้ายมือจะมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่วัดเหนือนะคะ ค่ะ และเดินมารอบๆจะมีหุ่นขี้ผึ้งหลายองค์เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ จะมีพระปรางประจำวันเกิดแต่ละวันนะคะ มีตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพาทุกคนเดินชมรอบๆนะคะ ทั้งหมดภาพโดยรวมก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะคะ ใครอยู่ใกล้หรืออยากมาเที่ยวชมก็มาได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วัดเหนือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและขอบคุณทุกคนที่ติดตามแม่อ้อยนะคะ